ตรงนี้ได้ หน้าตาความรักความสัมพันธ์ของคุณเปลี่ยนแน่นอนค่ะ จัดการวิธีคิดของตัวเอง จัดการอารมณ์ของตัวเอง วันนี้คุณกำลังคิดอะไร คุณไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น คุณไปฟังอะไรมา คุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์เป็นในทิศทางที่ไม่ work คุณไปฟังอะไรมา คุณไปเห็นภาพอะไรมา คุณไปคิดอะไรมา สิ่งนั้นยังไม่เกิด และคุณกำลังปรุงแต่งอะไร คุณกำลังสงสัยอะไร คุณสงสัยสิ่งนั้น แสดงว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณอยากให้สิ่งนั้นมาอยู่ตรงหน้าคุณ กลับมาสร้างเหตุของคุณให้ดีค่ะ ด้วยการที่คุณอยากจะให้ความรักของคุณเป็นแบบไหน ด้วยการที่คุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนนะ ว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันเนี้ยมัน work สำหรับฉันใช่ไหม มันโอเคสำหรับฉันใช่ไหม ฉันมองเห็นใช่ไหมว่าความสัมพันธ์ของฉันเนี้ยมันเติบโตได้ มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้าใจกันใช่ไหม มันอยู่ด้วยกันแล้วมันดึงกันขึ้นใช่ไหม มันอยู่ด้วยกันแล้วมันอบอุ่นใจใช่ไหม มันปลอดภัยใช่ไหม เขาดีขึ้นเราดีขึ้นใช่ไหม ให้พิจารณาปัจจุบันตัวเองและสร้างเหตุให้ดี จัดการวิธีคิดของตัวเองและควบคุมอารมณ์ ห้ามขี้โมโห ห้ามขี้โวยวาย ห้ามขี้เอาแต่ใจ แต่เป็นคนเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจกันเยอะๆ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีขึ้น จัดการอารมณ์ จัดการความคิดของตัวเอง ด้วยการสร้างเหตุให้มันดีๆ ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ โชคดีทุกความสัมพันธ์นะคะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก